สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าวันนี้เราก็มาพบกันเหมือนเดิมอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยก็จะพาพี่ป้านาอามาดูเนาะช่วงนี้เป็นหน้าฝนไงบอนซี่จะสวย เหมือนที่ป้าอ้อยบอกกันแล้วเนาะก็จะมีบอนที่ยุบแล้วก็เพิ่งโผล่วันนี้ป้าอ้อยจะเอามาจำหน่ายก็จะเป็นบอนที่ยุบแล้วก็โผล่เป็นส่วนมากเลย โดยมากจะเป็นแบบนั้น แต่มันก็จะมีแบบคือเราต้องการทำจำนวน มันก็จะมีบอนที่ยุบก็เหมือนกันแบบยู่มานานแล้วยังไงเขาก็ยุบเนี่ย เช่นแบบเนี้ย อันนี้ทาดบางแก้วเนาะป้าอ้อยค่ายอยู่กระถาง8 นิ้ว280อันนี้น้าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่ามันถึงได้ไม่มีใครซื้อ <laughs> มันเลยยุบหน้ามันไม่ค่อยสวย อันนี้ชื่ออะไรวะเดี๋ยวดูก่อน อันนี้เศรษฐีพันล้าน รูปร่างยังไงก็ไม่รู้ลืมแต่ป้ายอยู่ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเนาะ อันนี้อะไรว่า อันนี้เรื่องศึกษาศาสตร์นี่เห็นปะเริ่มยุบแหละ ไม่ยุบก็อาจจะเน่าเนี่ยเห็นปะมันไม่สวยเพราะบอกแล้วบอนซี่เรื่องอะ พี่ป้านาอาจ้ามันไม่ได้เรื่องเลย มันเลี้ยงลำบากโอเคนี่ต้นหญ้าต้นอะไรนี่หมดเลย อันนี้น่าจะเป็นนางไม้หรือมั้งเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะ อันนี้ต้นมันไม่สมบูรณ์หรือว่ายังไงก็ไม่รู้ แต่มันยุบลงไป เดี๋ยววันนี้ป้าอ้อยจะพาพี่ป้านาอามาดูกันว่า เขาจะมีลักษณะยังไงในบอนเนี่ย ถ้าเกิดใครจะขยายพันธุ์ก็คือเนี่ยห้าหัวที่มันยุบ หรือว่ามันไม่สมบูรณ์มันลงไปอย่างเงี้ยอย่าไปเอาไอ้ที่แบบใบกำลังสวยๆถึงหัวจะใหญ่เราก็จะเอามาผ้ามาทำเสียดายนะว่าเขาจะโตได้ช่วงเขาสวยนี่ให้เขาสวยไปก่อน เอาไว้เราจะทำจำนวนก็ตอนที่เข้าช่วงยุบหน้าร้อนหน้าแรงนั่นแหละพี่ป้านาอาก็ค่อยๆคัดแล้วก็เลือกเอาดีกว่าเนาะขนาดป้าอ้อยจะผ้าโจโฉป้าอ้อยยังเสียดายเลยเขาเพิ่งโผล่มาไง แต่มันไม่มีจำนวนเลยนะมันมีต้นเดียว ก็อาจจะผ้าแต่ก็เอาจอมตั้งไว้อย่างนั้นแหละ เดี๋ยวแต่ยังไม่ได้ผ้าพูดว่าจะผ้าแต่ยังเลยยังทักกระเป๋า ยังทักกระเป๋าแล้วก็ทำไอ้ที่หน้าบ้าน นี่มาดูไอ้ต้นนี้ต้นนี้น่าจะเป็นหนังไหม หนังไหมหรือคุณซี่วิชัยก็ไม่รู้ ก็ทำไมกระถางใหญ่จะทำไมมันต้นมันเล็กมันลูกมันหรือมันอะไร เดี๋ยวเราก็มาดูกัน เพราะว่ามันอยู่ในดินนะเราไม่รู้หรอกนะจ๊ะบางทีอาจเป็นโรคเป็นภัยโอ้ มันหัวจะหนาว อ๋ออันนี้ลูกมัน นี่เห็นปะ ดึงออกเลยเอาหักพอดีเลย นี่หักเนี้ยมันเน่า หัวมันเน่าเดี๋ยวนี้นี่ น่าจะเป็น จอมที่ป้าอ้อยเคยผ้าไว้หนังไหมอ่ะนานแล้วนะ มันยังไม่ขึ้นเลยผ้าตั้งแต่เมื่อแหลงที่ผ่านมาน่ะ ช่วงเมษานี่ อันนี้รู้ค่ะ ป้าอ้อยหักออกมานี่หัวจอมเห็นปะ น่าจะเป็นจอม อันนี้ไม่ใช่ว่าบอนกินหัวแล้วตูดน้าจอมของป้าอ้อยนี่แหละเนี่ย มีหนึ่งหัวจะใส่ไว้ก่อน อันนี้นะเป็นนางไม้ดินยังดีอยู่เลยเนาะนี่ไส้วะนี่เราได้แหละมันมีหัว นี่เรามาดูอันนี้ดีกว่า อันนี้คือทาร์ตบางแก้ว ตอนนี้ป้าอ้อยทำแปลงไว้แล้วนะ อันไหนที่เป็นจอมป้าอ้อยจะแยกไปปลูกไว้ตรงนู้นแหละ จอมก็คือจอม จะไม่เอามาใส่ เดี๋ยวมันจะโล่ง ไหนหรอหัว อย่าบอกนะว่าเน่าหมดนะ เรามาดูทาสบางแก้วกัน นี่มีหัวนะจ๊ะ นี่ บอนเขายุบเห็นปะ จุกเขาเนี่ยเน่าหมดเลย ยุบหมดเลย แต่รากเขายังไม่หดนะ ดึงให้หมดเพื่อนๆ โอ้ นี่เขาพร้อมเนี่ย พร้อมทำจำนวนเนี่ย ต้องบอนแบบนี้แหละป้าอ้อยว่านี่ อันนี้ยังไม่เคยผ่า ก็คือเป็นบอนที่เราเลี้ยงมาโตแล้วเขาสร้างหัวมาเอง นี่ หัวทาสบางแก้วเห็นปะจ๊ะ นี่ สีไม่ค่อยสวย สีไม่ค่อยสวย มันม่วงไม่ชัด มันแดงไม่ชัดเลย ไม่มีใครเอฟ เดี๋ยวป้าอ้อยจะจัดการ อันนี้จัดการได้ ผ่าแน่นอนพรุ่งนี้ เพราะว่าจะได้มีไว้อีก ป้าอ้อยเคยผ่าออกมาโหหน้าสีม่วงๆทั้งนั้นเลยนะ สวยๆทั้งนั้นเลยจริงๆ แล้วก็ขายไปบ้างแล้วด้วย อันนี้เศรษฐีพันล้าน รูปร่างมียังไงวะ เศรษฐีพันล้าน ไอ้ที่ใบปลายๆนั่นน่ะมั้ง หรือไง เอาไว้นู่นแหละ ผ่า ป้าอ้อยก็ผ่านั่นแหละ ผ่าแล้วก็ใส่ในกระถางปลูกอย่างเก่า ว้าว อันนี้ก็มีหัว อันนี้ก็เนี่ย ถ้าบอนกระถาง 5 นิ้ว 6 นิ้วของป้าอ้อยก็คือจะเป็นบอนที่แบบว่าเป็นสาวใส่ตั้งแม่ ใส่แม่พันธุ์ เนี่ย เพราะฉะนั้นใครที่ซื้อบอนสีป้าอ้อยไปก็จะหัวประมาณอย่างนี้แหละ แล้วก็เนาะ กระถาง 5 นิ้ว 6 นิ้ว หรืออาจจะใหญ่กว่านี้หรือเล็กกว่านี้นะจ๊ะ เนี่ยเอามาให้พี่ป้าน้าอาดูเลยนี่เนาะ เข้าอยู่แบบนี้ เอาเราใส่ไว้ ป้ายอย่าให้ขาด อันนี้เรื่องศึกษาศาสตร์ ขายไปมื้อนี้แหละ ฝนตกกระแทกแรงๆแรงๆใบช้ำหมดเลย อันนี้เขาไม่น่าจะอยากยุบเองหรือไงไม่รู้นะ แต่โอ้โห ดินเหนียวมาก ดูสิเขามีหัวไหม โอ้โห อันนี้นี่บอนเพิ่งสร้างหัว มีแง่งเหมือนกระชายอะ กระติ๊บเดียวเอง นี่เขาไม่สมบูรณ์ทิ้งไว้นี่ เท่านี้นะจ๊ะ นี่มีแง้งแต่มีเขี้ยวนะ พี่ป้าน้าอา เหมือนแง้งกระชายน้อยเดียว นี่เห็นปะจ๊ะ เพราะว่าเขาต้นเล็กนิดเดียวเนี่ย ต้นเขาไม่ได้ใหญ่เลยที่ป้าอ้อยขายไปเมื่อเดือนที่แล้วนี่แหละ อันนี้เรื่องศึกษาศาสตร์ อันนี้คงไม่ต้องผ่าหรอกมั้ง หรือไม่รู้ ก็อาจจะได้สองชิ้นนะ โคนวางเลย นี่แหละจ้ะ พี่ป้าน้าอา ถ้าเกิดใครอยากจะขยายบอนสีอะ เราต้องดูบอนสีอะ ให้มันยุบ ให้มันยุบไปเลย แล้วเราก็ค่อยไอ้นี้เนี่ยกำลังมองอีกยากอีกพอหรือแล้วเมื่อมันเพลิน ยุบไปอะ แล้วเราก็ค่อยรื้อเข้ามาเพื่อทำจำนวนนะจ๊ะ เราอย่าไปเอาไอ้บอนที่มันกำลังสวยๆอย่างเงี้ย เสียดายเนาะ สำหรับใครที่แบบยังไม่ต้องทำจำนวนเยอะหรืออะไรเนี่ย ก็รอให้เขา เราดูความสวยเข้าไปสักน้อยนึงก่อนแล้วค่อยว่ากัน มา เดี๋ยววันนี้ป้าอ้อยก็ และใครที่ซื้อบอนสีป้าอ้อยอะ ช่วงกระถาง 5 นิ้ว 6 นิ้วก็จะเห็นหัวนะจ๊ะ ก็จะมีหัวประมาณนั้นแหละที่ป้าอ้อยทำให้ดูเลยนั่นแหละ มีเล็กมีใหญ่ว่ากันไป มันก็แล้วแต่ต้น ถ้าต้นไหนใหญ่ ก็ดูที่ก้านถ้าก้านมันใหญ่ก็คือว่าก็ต้องมีหัวขนาดลูก อะไรอะเศรษฐีพันล้านประมาณนั้นถ้าเกิดว่าเป็นต้นเล็กก้านเล็กเท่าก้านธูปก็น่าจะประมาณเท่าไอ้เนี่ยเรื่องศึกษาศาสตร์เนาะ นั่นแหละ พี่ป้านาอาก็ต้องค่อยๆคอยดูคอยเลือกเอาแต่โดยมากของป้าอ้อยจะเป็นรุ่นไอ้นี้มากกว่า เศรษฐีพันล้านเรื่องศึกษาศาสตร์นี่จะน้อยเพราะว่าไม้เรื่องมันโตช้าราคามันก็จะแรงกว่าไอ้พวกนี้ป้าอ้อยก็เลยเอาไอ้เรื่องศึกษาศาสตร์นี่มานี่มอง ดูว่ามัน อะไร ไม่ได้หรอกเมื่อวานนางยุ่งงูเขาไปห้ายันบ้าน <laughs> มันค้าบไอ้โคกไปด้วย ปฏิโถเอ้ยมึงไปไม่ไปป้ายังเอาไอ้โคกไปเพื่อ มาเรามาเริ่มจากต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่งนี้มีนามว่าเทระปาตีต้นนี้ก็ไม่มีใครซื้อมันเคี้ยวจำได้ปะที่ป้าอ้อยมาค่ายตอนนั้นนะบรรยากาศซี่ไม่พร้อมเทระปาตีต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่100 บาทนี่ใครยังไม่มีมาเอาไปเลย100 บาทอันนี้ ไม่ยุบปะวะ มันจะยุบนะยุบแล้วก็โพ่ถ้าจำไม่ผิดเนาะค่ายมันจะ2 เดือนหรือ3 เดือนแล้วเนาะเทระปาตีเนี่ย100 บาทอะจ๊ะอุ๊ยเดี๋ยวก่อนป้ายังอยู่130อยู่เลย ตอนซี่เขี้ยวค่าย130ตอนซี่ซ้วยค่าย100เอาสิ ดูแม่ขาก่อน ค่ายมัน100นี่แหละ วันเสาร์ ใช่ไหม100 บาทเทระปาตี100 บาท ต่อไปชายชนอันนี้ยุบแล้วพึ่งโพ ยุบแล้วพึ่งโพนี่มีซ่องต้นนะจ๊ะซ่องต้นนะ นี่ดูชายชนโอ้โหเขาบอกซ่องต้นนี่ป้าอ้อยข้อที่150 บาท ตอนที่ยุบก็นั่นแหละมันเลื่อไม่มีใครซื้อเมื่อวานเลยตอนนั้นก็150นี่ก็150เพื่อนๆไม่เป็นไร ตอนนั้นก็คือใบป้ายนิดเดียวไม่มีใครซื้อค่ายไม่ออกตอนนี้มันมาต้นนึงมันป้ายทั้งใบเลย มันป้ายทั้งใบเลยนะจ๊ะ <laughs> เนี่ยให้ดูเนี่ยมันป้ายทั้งใบจริงๆไม่ได้โกหกซ่องต้น150 บาทชายชน ใครยังไม่มีรับปะ เอาไปสะสม ต้นนี้นะจะเป็นไอ้นี้ อะไรเนาะซี่เทพารักษ์เพื่อนๆเนี่ยบอลมันน่าจะยุบแล้วก็โผล่หรือไงเนี่ยมันขึ้นมาตะมุตะมิแบบนี้เลยนะนี่ซี่เทพารักษ์ป้าอ้อย นี่ใบยาวอีกอันนึงใบสั้นสงสัยมันจะไม่สมบูรณ์หรือยังไงก็ไม่รู้แต่ดินยังดีอยู่เลยนะจ๊ะ เอาที่รับได้นะใครชอบข้องแป้ข้องแพ่งก็เอาไปเนี่ยซี่เทพารักษ์เพื่อนๆอันนี้ข้อที่130 บาท มี3ต้นเลยนะจ๊ะ130 บาทซี่เทพารักษ์ บอนซ้วยนะ ชื่อก็ดี ซี่เทพารักษ์ 130 บาทจ้ะ นี่มีซ่องต้นหรือสามต้นนี่แหละ แต่โอ้โห ไม่ต้องพูดถึง มีไล่ทรงใบในหนึ่งต้น <laughs> ซี่เทพารักษ์จริงๆนี่เห็นป่ะมันตะมุตะมิ ไม่รู้มันเพิ่งขึ้นหรือมันอะไรของมัน อันนี้ซี่เบญจรงค์ ซี่เบญจรงค์อันนี้ยุบพึ่งโพจ้ะ แล้วก็เริ่มกัดซี่แดงมาแล้ว ซี่เบญจรงค์ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่ ตอนไหนค่าย150เอาข้อ130ก็ได้ ลดให้มันระเบิดเถิดเทิงไปนั่นแหละ130นี่130อันนี้บอลมีหัวแล้วแน่นอน ขนาดนี้ถ้ายังไม่มีก็ทุกอย่างจบซี่เบญจรงค์มันจะเป็นบอลใบน่านนะจ๊ะกัดซี่แดงสวย ไม่ต้องพูดถึงอันนี้หนักมากดิน ต่อไปธาตุบางแก้วเนี่ย ตอนนั้นป้าอ้อยผ้าได้น้าแบบนี้แหละน้าแดงๆสวยใบนี้เก้าแล้วนะอาจจะเรื่องนะจ๊ะแต่ใบนี้ยังสวยอยู่เนี่ยธาตุบางแก้ว100 บาท แต่อีที่ป้าอ้อยผ้าเนี่ยมันไม่ออกสีม่วงแบบนี้เอยที่เอามาให้ดูที่มันยุบอะถ้ามันสวยก็ค่ายไปได้เลยสิก็ไม่มีใครซื้อมันไม่สวย น้ามันจะเป็นสีเขียวๆน้ำตาลน้ำตาลมันไม่ออกม่วงไม่ออกแดงอย่างนี้ไงอันนี้ธาตุบางแก้ว100 บาท แต่ที่ป้าอ้อยผ้าเองนะน้ำมันออกชมพูม่วงนะจ๊ะ100 บาท อันนี้มันจะออกแดงม่วงเนาะ นี่มันมีได้นะธาตุบางแก้ว อะไรนะธาตุบางแก้ว แล้วก็อะไรอีกวะ ศิลาหุ้มทองอะไรเงี้ยนะเมืองนนท์ อันนี้พระยาเกษตรศาสตร์เพื่อนๆอันนี้ยุบแล้วก็โพ่นี่ยุบแล้วก็โพ่พระยาเกษตรศาสตร์100 บาทจ้ะนี่100 บาท สวยนะพระยาเกษตรศาสตร์เขาจะเหมือนหนังไหม โอ๊ย เหงื่อ100 บาท อันนี้ยุบแล้วเพิ่งโพ่เหมือนจะเป็น ชิ้นผ้าป้าอ้อยแล้วมั้งเนี่ย นี่ ซี่ทำไมมันมีซี่ใบวะบอดนอกตู้เออซี่ใบจริงนะมันไม่ใช่ไอ้นี่นะดึงได้ไหมใบนี้ดึงเนาะ เดี๋ยวมันก็เรื่อง เออให้มันเลือกซ้ำใบมันได้ออกใบไม้สวยๆนี่พระยาเกษตรศาสตร์100 บาทจ้ะ ต่อไป อันนี้ไก่ตัวงาม อันนี้ยุบพึ่งโพ่นะจ๊ะไก่ตัวงามดูซี่สะก้อน ไก่ตัวงามนี้โอ้ขัดน้ำมูกอะไก่ตัวงามก็ข้อที่120 บาทเพื่อนๆซี่สวยขนาดนี้โอ้โหตั้งโดตั้งเด้อย่างนี้ ไก่ตัวงาม120 บาท อันนี้ไม้มีหัวแล้วแน่นอน ไม่ต้องพูดถึงเรื่องหัว เราไม่ต้องพูดถึงว่าแก้หรือไม่แก้ดูซี่โอ้ หยิบไม่ขึ้นอ่ะ นี่ ให้ดูซี่ มี3 ใบ120 บาทจัดจานในย่านนี้จ้ะ โอ้ยขอโทษมันฟุ้งอะไรมุกขันจมูกนี่พี่ป้านาอาต้นเนี้ย มันเป็นบอนเก้าอ่ะป้าอ้อยไม่รู้ชื่อเลยแต่หมายมีหัวแล้วนะจ๊ะอันเนี้ยเขาอยู่พึ่งโพ เนี่ยพอแก้แล้วมันจะเป็นซี่ข้าว พี่ป้านาอานึกออกไหม มันจะเป็นซี่ข้าวแล้วมีจุดแดง แต่ก้อนที่จะยุบอะเข้าก็เพิ่งจะเป็นแบบเคี้ยวๆมีเม็ดแดงมันยังไม่ข้าวอะมันเป็นบอนเก้าป้าอ้อยซื้อมานานแหละแล้วป้าอ้อยก็ มันมีลูกมีเต้าแยกนอดแล้วก็จนยุบไปอะไรมีอยู่ประมาณ 4-5 ต้นเนี่ย ป้าอ้อยก็มันไม่กัดข้าวสักทีเขาไปใต้เห็นแม้มันแล้วอะว่าซ้วยมันจะเป็นซี่ข้าวหรือจะมีเม็ดแดงเนาะป้าอ้อยไปซื้อมาจากต้นกล้วยมันเป็นบอนเก้าอะมันชื่ออะไรไม่รู้มันเป็นบอนทรงใบยาว จำชื่อไม่ได้ แต่จะบอกว่าซื้อมาแพงอยู่นะอันเนี้ย ป้าอ้อยก็จำได้แต่อันเนี้ยป้าอ้อยข้อที่150 บาทต้นนี้ มีหัวแล้วจะบอกมีแม่พันธุ์ มีหัวแล้วป้าอ้อยข้อเขียนว่าบอนเก้านะจ๊ะเขาจะเป็นเม็ดสีแดงแล้วก็พอนั้นนะเขาจะกลายเป็นสีขาวเลยนะทั้งใบ บอนเก้า ป้าอ้อยเขียนบอนเก้าเนี่ยแหละชื่อไม่รู้150 บาทต้นนี้ สวยจ้ะต้นเนี่ย มีอยู่4-5 ต้นละขยายไว้ก้านจะสีดำๆก้านดำแล้วก็รูปร่างแบบเนี้ยให้ดูเอาเนาะ ต้องรอเขากัดซี่อีกเพราะตอนที่ยุบไปเขาก็ยังกัดไม่หมดยังเคี้ยวอยู่ ต้นนี้ปูชิน ปูชินหรือปูชิวอะไรอะเห็นไหมมันเริ่มกัดซี่แล้วอ้อยบอกเลยเดี๋ยวเขาจะกัดซี่เนี่ยกัดซี่ออกมาเป็นแบบนี้เลยปูชินปูชิว สักอย่างนึงอีห้อยใจดีเนี่ยเป็นจริงนะมันทำไมมาเยอะปกติอ้อยไม่เคยมีเลยนะ ปูชิน ไม่รู้ว่าลูกหรือแม่มันมีซ่องต้นในนึ่งกระทั่งให้ป่ะจ๊ะเนี่ยปูชิน ปูชินปูชิวอันเนี้ยป้าอ้อยข้อที่150 บาทเริ่มกัดซี่แล้วนะ นี่กัดซี่มาแบบนี้แหละ ปูชินเพื่อนๆปูชิวออกซี่น้ำตาลป้าอ้อยจำได้ มีซ่องต้นนะจ๊ะ150มันจะมีปูชินกับปูชิว อันนี้ปูชิน150 บาท นี่มีซ่องต้นนี่ในหนึ่งกระถางมีหัวเนี่ยไม่รู้ว่าลูกมันด้วยหรือไงเนี่ยให้ดูรากดิ เนี่ยบอนยุบนะจ๊ะยุบแล้วพึ่งโพ อีตอนยุบก็ใบเขี้ยวอี้อย่างนี้แหละไม่มีใครซื้อมันว่าแหละซึ่งได้ยุบ ต้นนี้มหาราชินี อันนี้ไม่ใช่พญาพันวังนะจ๊ะ มหาราชินีอีกตัวหนึ่งเมื่อวานทำคลิปลืมเอามาให้ดู จะคล้ายๆพญาพันวัง แต่เขาจะมีสีชมพู นี่ แบบนี้ทรงใบแบบนี้ อันนี้คือมหาราชินีป้าอ้อยมีทั้งมหาราชินีและมหาราชา มหาราชาหาไม่เจอเลย ยังไม่รู้ นั่นแหละรุ่นเดียวกับโจโฉตั้งแต่อยู่บ้านหนูนั่นแหละ เดี๋ยวโจโฉยังโผล่มาแล้วเลย มหาราชาคงจะโผล่สักวัน เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรนะ มหาราชินี 150 บาทนะจ๊ะ มหาราชินี 150 นี่ มหาราชินี บอนเก่านะจ๊ะ น่าสะสม เขาจะเป็นสีชมพูนะจ๊ะ เขาจะเป็นสีชมพู อันนี้เหมือนจะมีต้นแม่แล้วก็ต้นลูก หรือต้นเดียว ต้นเดียวนี้ละมั้ง ทำไมมันใบไล่ใบจังเนี่ย มหาราชินีนะจ๊ะ มันจะออกเป็นสีชมพู ต่อไปต้นเนี่ย ต้นนี้อะไรวะ มันมีหูใต้ใบผู้ใหญ่โชดป่ะไม่รู้ เนี่ย แต่หัวใหญ่มากเลยจะบอก โอ้ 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 มีป้าย เห็นป้าย โอ้ ไม่ใช่รากบอน <laughs> เนี่ย ผู้ใหญ่โชดหรือเปล่าป้าอ้อยไม่รู้ มีหูใต้ใบ ดูราก พี่ป้าหนาดูรากเนี่ย นี่ ข้อที่ 130 อะ จำชื่อไม่ได้ แต่ป้าอ้อยว่าผู้ใหญ่โชด ถ้าเบญจรงค์น้ำทองมันจะไม่มีหูใต้ใบหรอกมั้ง จำไม่ได้วะ แล้วมันก็ไม่ด่างด้วย เนี่ย ค่ายหนามผู้ใหญ่โชด 130 บาท นี่มีหัวใหญ่นะจ๊ะ ต้นนี้ ผู้ใหญ่โชด เพราะป้าอ้อยมีผู้ใหญ่โชดอยู่ไง 130 บาท นี่ 130 บาท ผู้ใหญ่โชด นี่แบบนี้ มีหูใต้ใบนะจ๊ะ มีหูใต้ใบ นี่เป็นบอนใบยาว ต้องค่อยๆประคองมันหนัก แต่จริงๆแล้วเขาอยู่ได้ นี่เห็นปะ บอกแล้ว บอนนอกตู้อยู่ได้ นี่บอนใบยาวแบบนี้นะจ๊ะ ผู้ใหญ่โชด ต่อไป เพชรเจ็ดสี นี่ เพชรเจ็ดสี ฝนตกเปื้อนหมดเลยใบ วันนั้นแหละที่เอามาแบ่งปันพี่ป้าน้าอาแหละ วันนั้นนี่ใบไม้ออกแหละ เรื่องแหละนี่ เพชรเจ็ดสี วันนั้นขาย 100 บาทนะ ไม่มีใครซื้อนะ อ่ะ วันนี้ก็ 100 ขี้เกียจเปลี่ยนเนี่ย เพชรเจ็ดสีนี่ด่างขนาดนี้นี่ เห็นปะ สวยขนาดนี้ ไม่ได้ 120 โอ้โห เสียดาย หัวใหญ่เลยเนี่ย เอาสัก 20 บาท เฮ้ย หมดแล้วไป หมดแล้ว กล้องกู มึงเป็นอะไรกันเนี่ย ห้างเฮิ่งตะวัดหมด เดี๋ยวก็ เขาก็ว่าอะไรแพร่มๆในกล้องอีก 120 บาทจ้ะเพชรเจ็ดซี่นี่ อันนี้ใบไม้เห็นไหมด่าง ตอนแรกนะมันไม่ด่างไงไม่มีใครเอฟนี่ให้ดูยังไงก็ด่าง120 บาท และต้นสุดท้าย ยุทธหัตถีใครชอบบอนกระดูกอุ้ยมือนั้นนี่ <laughs> ยุทธหัตถีชอบเป็นแบบนี้นะจ๊ะชอบทางอยู่เนี่ย ต้องหุบให้ดูนี่ ยุทธหัตถี ยุทธหัตถีใส่แม่พันธุ์ป้าอ้อยข้อที่150 บาท นี่ให้ปะเข้าใบเข้าแข้งแล้วเขาชอบทางออกยุทธหัตถีนี่นะองคุลีมานเนี่ยเขาชอบทางออกแบบเนี้ยเป็นอะไรก็ไม่รู้150นี่ เอาละจ้ะวันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวดีๆของการใครที่คิดจะขยายพันธุ์บอนซี่ก็รอให้บอนซี่ของพี่ป้านาอาทั้งไร่นะให้เข้าไอ้นี่ก้อนนะจ๊ะให้เข้ายุบก้อน ซึ่งจะเอามาขยายพันธุ์แล้วก็จะมีบอนซี่ที่มันสวยอ่ะเพราะว่าเข้าพร้อมเหมือนว่าเข้าสมบูรณ์แล้วเขาก็พร้อมที่จะขยายพันธุ์แล้วก็ออกมาเนาะเพราะฉะนั้นใครที่จะขยายพันธุ์ก็ยังไม่ต้องรีบหรอกซึ่งเขาจะหัวใหญ่เราก็รอให้เขาโทรมก่อนจะได้มีบอนซี่สวยๆเนาะแล้วสำหรับบอนซี่ที่มันไม่สวยที่มันยุบแล้วมันโผล่ขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมจากขี้เล่ โผล่ขึ้นมาเป็นนางฟ้าหมดเลยนี่นางฟ้า เนี่ยเป็นนางฟ้าทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นพี่ป้านาอาไม่ต้องกังวลบอนซี่นะลองเลี้ยงไปแต่ป้าอ้อยกังวลนะคุ้นไก่ ยุบยังไงโผล่ขึ้นมามันก็ไม่ปลายอยู่ <laughs> ป้าอ้อยว่าจะเอามาผ้าเนี่ยหล่อผ้าดูนะไอ้ที่หัวมันป้ายนะแต่มันป้ายหน่อย ไม่ยังไม่ขึ้น แต่ไอ้ที่มันไม่ป้ายป้าอ้อยฟังไว้ตรงนี้มันขึ้นนะพี่ป้านาอามันป้ายวะ คุ้นไก่นะโหมันยากจริงๆเลยสำหรับป้าอ้อยเอาแล้วจ้ะวันนี้ป้าอ้อยก็ฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยนะจ๊ะขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคนนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขนะจ๊ะป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้ สวัสดีจ้า